านแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้า ติดตามแต่แรกก็จะทราบดีนะครับ ตอนนี้ก็กำไรไปแล้ว 45% นะครับ บอกกันตั้งแต่ตลาดแดงครับว่าให้เข้าให้เข้านะครับ ตอนนั้นก็มีแต่คนกลัวนะครับ แล้วเป็นไงครับ บางคนที่รับมาตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่แรกครับ ก็ 135% ขายนะครับ จะผิดอะไร <laughs> ไม่ผิดอยู่แล้วครับนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าผมรอเป้าที่ 9.8 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะ ถึงวันไหนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันเป็นประจำนะครับ หลังตลาดหุ้นปิดเนาะ พอดีวันนี้ มีเพื่อนๆในกลุ่มนะ พี่ๆ ที่ในกลุ่มนักลงทุน เขาบอกว่าอยากให้ดูหุ้นพวกนี้ให้หน่อย ผมก็จะเลือกมาประมาณ 5 ตัวนะครับ ไหนๆก็ดูแล้วก็ มาแบ่งปันกับพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเราคิดเห็นกันยังไงนะ SCB เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่หลายโบรกนะครับ แบบโอ้โหแบบ หมายมั่นปั้นมือมากว่า เจ๋งแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจริงไหมนะครับ เพราะเราจะไม่เชื่อคำใคร ง่ายๆนะครับ เราถอยมาดูภาพใหญ่ก่อน น่าจะจริงนะครับ ตัวนี้ผมเคยดูไว้แล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้เนี่ย เขาทำ12ยักษ์แล้วนะครับ 12ยักษ์ เดี๋ยวรอเขาชูดนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำนะครับ คาดว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 215 นะครับ จากตอนนี้นะครับ แต่เขาน่าจะใช้เวลาอยู่หน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ คาดว่าน่าจะไปถึงแน่นอนนะครับ 215 นี่คือขั้นต่ำแล้วจริงๆแล้วควรจะไปถึง 310 ด้วยซ้ำนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับ โอ้โห หลายอย่างครับ ถ้าเราจะเอามาคำนวณ ค่าเงินด้วยเนี่ยก็ค่าเงินเฟ้อครับ ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มีเงินทุน ต่างชาติไหลเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราตรงนั้นเราไม่ได้สนใจครับ เราสนใจว่า เราจะทำเงินจากตรงไหนของเขาดีกว่านะครับ เป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องรู้เท่าทัน นักลงทุนรายใหญ่นะครับ ตรงแล้วก็ระยะสั้นระยะใกล้นะครับ ที่มาดู time frame ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมย่อยเข้าไปดู time frame day นะครับ time frame day เนี่ย 1 2 3 โอเคครับ คิดว่าน่าจะเตรียม ขึ้นได้ครับ ตรงนี้น่าจะ sideway ถ้าเขาหลุดตรงนี้ออกไปได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่เขาจะไม่ต่ำไปกว่านี้นะครับ จะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าเขาหลุดออกไปได้เนี่ย น่าจะชูดขึ้น เยอะเลยครับ เยอะเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะดูโครงสร้างของกราฟไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าจากตรงนี้เนี่ยถ้าบางคน ถือมา อยู่แล้วนะครับ ถือมาอยู่แล้วกินปันผลไปด้วย แล้วคิดว่าอนาคตฉันจะไปปล่อยที่ไหนดี นอกจากปันผลแล้วนะครับ เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ระยะยาวก็ 310 215 เนี่ยนะครับ ก็ เกษียณค่อยขายหรือว่า บางคนอาจจะก่อนเกษียณก็ได้นะครับ ก็รอดูนะครับ ถือไปกินปันผลไปได้ครับ ตัวนี้ SCB เขา ยังไงก็มั่นคงอยู่แล้วนะครับ อ๋ออีกตัวดูบ่อยมากนะครับ TISCO ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เคยให้ไว้ตั้งแต่แรกครับ ใครติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกๆ ตอนนี้ก็ รับกำไรกันไปยับเยินแล้วนะครับ 11% แต่นี่ผมจะไม่วิเคราะห์กราฟให้ดู ว่าทำไมนะครับ ตัวนี้เขาถึงแบบมี Open Gap ขายลงมา เพราะเนี่ยใกล้ๆเนี่ยครับ เขามี จ่ายปันผลนะครับ รายย่อยก็จะขายนะครับ ขายไปก่อนนะครับ หรือจะเรียกว่าคนผู้ลงทุนระยะกลางก็ได้กลางสั้นอะไรก็ว่าไปนะ ก็จะขายไปก่อนนะครับ พอมาก่อนถึงวันเนี่ยเขาจะ เนี่ยที่ Open Gap นี่คือ ขายทุกราคานะครับ อาจจะเป็นรายย่อยหรือเปล่าครับที่ขายทุกราคา แล้วก็มันถึงได้มาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาชนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดรับแนวรับนะครับ ของคนที่เขารู้เขาอ่านกราฟได้นะครับเขาจะมารับกันอยู่แถวนี้ เพราะว่าอะไรครับทำไมเขาถึงรับนะครับ เพราะว่า อนาคตของหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ ยังดีอยู่นะครับ ปันผลก็ใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ อันนี้ เป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ ลงมานะครับ ส่วนใครที่รับตรงนี้ไปเนี่ย ถามว่าถ้าระยะสั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูให้กราฟเขาเฉลยทีละ สเต็ปนะครับ เพราะว่ากราฟของ TISCO เนี่ย ภาพใหญ่เขาจะมีแบบ ยึกยักเยอะมากครับ เนี่ยครับนะครับ เป้าสั้นเป้าระยะสั้นของเขานะครับ ถ้าใครรับมาจากตรงนี้นะครับ แนวรับเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่เอาระยะสั้นก่อนนะครับ ระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่แถวๆนี้ครับ ในกล่องสีชมพูนี่นะครับ หรือว่าเราจะเอาเป็นหยักนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ระยะสั้นก็ 2% กว่านะครับ พอไหมนะครับ 2% กว่าครับ 2% กว่าก็ผมตีกลมๆ2 บาทบางคนชอบเรียกเป็นบาทนะครับ ก็แล้วแต่ครับส่วนใหญ่ผมจะถนัดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะแต่ละคนก็ลงทุนกันไม่เท่ากันนะครับก็ไปคูณกันเอาครับ ว่า อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอถอยแป๊บนึง เนี่ยครับ เขายังยึกยักยึกยักอยู่แถวเนี้ยครับ ตรงนี้เราก็ดูระยะใกล้ไปก่อนนะครับ ต่อไปครับ กราฟครับเดี๋ยวตอนใกล้ๆจบจะมีตัวพระเอกนะครับ <laughs> ตัวพระเอก ก็ยังไม่ถึงเป้าสักทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ ทนไว้ครับตัวนี้ครับกราฟครับกราฟนะครับ กราฟเนี่ย เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพใหญ่นะครับ ก็เป็นไปตามแผนนะ ก็ทำ1 2 3นะครับ3แล้วย่อลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รับเข้าในกล่องสีชมพูสีม่วงนะครับ เนี่ยครับ เราก็รับเขานะครับรับตรงจุดแถวๆนี้นะครับ พอรับแล้วเป็นยังไงตามแผนนะครับกราฟนี้ดูไว้ตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆถ้า ติดตามแต่แรกก็จะทราบดีนะครับ ตอนนี้ก็กำไรไปแล้ว 45% นะครับ ถามว่าทำไมตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ มันหลายๆอย่างครับ 1 คือ Fibonacci 2 มีแนวรับอยู่แถวๆนี้นะครับสำหรับคนที่ดูกราฟนะครับ ข้อดีของคนที่ดูกราฟเป็นเนี่ยเขาก็จะรู้ โดยอัตโนมัติเลยครับว่าจุดไหนที่น่าจะเสี่ยงมีโอกาสเสี่ยงเข้าและมีโอกาสได้สูงมีโอกาสพลาดน้อยนะครับ แต่ไม่มีนะครับใครไม่พลาดเลยเป็นไปไม่ได้ครับไม่เคยเห็นครับ ไม่งั้นก็ขายบ้านขายรถรวยกันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอถ้าใครยังไม่มีของนะครับกราฟรอดูนะครับรอให้เขาเอาเฉพาะคนยังไม่มีของก่อนนะ แต่ถ้าคนมีของแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะวาง stop loss ไว้นะครับ ไล่ขึ้นมาครับหรือ trailing stop นะครับดันขึ้นมานะครับพอใจแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ เซฟกำไรเราไว้นะครับ แล้วก็ใครยังไม่มีของรอเขาทะลุนะครับรอเขาทะลุ57นะครับทะลุ57ก่อนพอเขาทะลุ57เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะย่อลงมาชน เดิมนะครับจุดนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง จุดนั้นนะครับจุดที่ดีที่สุดในการเข้านะครับ เข้าเช้าออกเย็นนี่ไม่ค่อยแนะนำครับเราหรือว่าผมก็ไม่ได้ถนัดแนวนั้นนะครับแต่ใครที่ถนัดแนวนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แนวนั้นจะเป็นแนวตื่นเต้น ลุ้นระทึกรายวันนะครับซึ่งเราเน้นถือยาวกำไรคำใหญ่นะครับ เราก็ไม่ได้ยาวมากนะก็ถือเท่าที่ถือได้ครับ ถ้าเขาจะลงก็แค่ขายนะครับ อันนี้นะครับกราฟก็เป็นแผนของกราฟนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็น A นะครับ ยังไม่เห็น BC นะครับ ผมใส่ไว้ก่อนก็ได้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น A นะ สักครู่นะครับ ขอทำสัญลักษณ์ก่อน อย่าลืมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตีกราฟสดเลย เพราะว่าถ้าคนอ่านกราฟได้ครับ กราฟอะไรก็อ่านหมดครับนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ของคนอ่านกราฟนะครับ ต่อไปครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ พระเอกของเรานะครับ EA อุ้ยเนื้อหอมแท้ครับ เป็นยังไงนะครับ ทำไมเนื้อหอมครับ บอกกันตั้งแต่ตลาดแดงครับว่าให้เข้าให้เข้านะครับ ตอนนั้นก็มีแต่คนกลัวนะครับ แล้วเป็นไงครับ ตอนนี้ก็กำไรกันสวยงามนะครับ EA เนี่ยนะครับ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆนะครับ ติดตามผมตั้งแต่แรกเนี่ยจะเห็นว่า เราเข้ากันมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ 3.36 นะครับ แล้วก็บางคนก็จะขายตรงนี้นะครับ ขายที่ 135 บางคนขายจุดนี้เลยนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ บางคนที่รับมาตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่แรกครับ ก็ 135% ขายนะครับ จะผิดอะไร <laughs> ไม่ผิดอยู่แล้วครับนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าผมรอเป้าที่ 9.8 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะ ถึงวันไหนนะครับ ก็ เรื่องเวลานี้ผมไม่บอกไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเอาคร่าวๆนะ ผมไม่ค่อยแม่นเรื่องเวลาเท่าไหร่ คร่าวๆก็น่าจะสัก เดือนนึงครับ ถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เดือนหรือเดือนนิดๆอยู่ช่วงนี้ครับ เราก็รอไปนะครับ ถ้าถึงตรงนี้ก็189% นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูเขาเฉลยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ EA นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ CP นะครับ CPALL นะครับ CPALL นี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้คราวที่แล้วก็เพิ่งดูไว้นะครับ วันนี้ก็ชนแนวต้านแล้วก็ย่อลงมาหน่อยนึงนะครับ แต่ไม่มีสัญญาณอะไรนะ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับ ใครถือมาแล้วก็ ถือต่อไปครับ ก็ แล้วแต่การวางแผนครับ บางคนจะขายก็ขายได้นะครับ แต่บางคนวางยาวก็ วาง trailing stop หรือ stop loss ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เป้าที่ น่าจะถึงนะครับ 70.25 นะครับ อันนี้ก็ลองวางแผนกันดูครับ นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว รอติดตามมันคลิปหน้าอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดวิเคราะห์หุ้นดีๆ นะครับ หรือบางทีจะมีหุ้นต้นน้ำให้ด้วยนะครับ จุดเข้าจุดออกนะครับ โดยกราฟเทคนิคล้วนๆนะครับ ไม่อิงข่าวหรือข่าวลวงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ